ฝากทุกคนกด Subscribe ช่อง BNK31 Gamer หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน พร้อมกับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง BNK31 Gamer กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มีบอท เฮ้ย ใครบอกไม่มีคน
Nope.
อยู่นี่อยู่ นี่
Watch out!
เชี่ยกำลังจะยิงเลย ตึกนี้ตึก นี้
Watch out!
หน้ากูเลย
Watch out!
เนี่ยแหละตรงประตู อะไรอะไรอะไร อะไรยังไง ต่อยไม่สักที อืม
Watch out!
เป็นไรให้แล้ว เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา โอ้เลยเลยเลย ไปนู่น
Watch out! Watch out!
ขึ้นรถไปละ เข้าวงไปละ อ้าว มันจะกลับมาเอารถทำไมวะ เฮ้ยเพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้ว บ้านนากูบ้านนากูบ้านนา กู
Watch out!
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้อยู่บ้าน นี้
Watch out!
น็อกน็อกน็อกเหลือหลังบ้าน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  เกิดเจ็บแล้วรีบเจ็บแล้วรีบ หมดใช่ปะ เอาเฮียบัก มีรถมา อ้าว
Watch out!
เฉย ไม่รู้จุด สามได้มั้ง
I need a stock.
เออกูเพิ่งได้ยินเสียงไมค์มึงเนี่ย น่าจะพยายาม มันพยายามจะเนียนแต่มันไม่เนียน มุมนี้เล่นไม่ได้โอ้ฝั่งนู้นก็มี กูจะเล่นฝั่งไหน กูก็มาอยู่คนเดียว โอ้บ้านนี้ก็มี เอาที่มึงสบายใจเอาที่มึงสบายใจ <laughs> เฮ้ยรถใครวะเนี่ย เฮ้ยเฮีย ไม่โดนได้ไงวะ ไหนวะ <laughs> ได้เลยเพื่อนอ้าว อนุสาวรีย์นี้แด่เพื่อนที่จากไป